มาเดี๋ยว
เอาน้องผมไปเอาน้องผมไปครับ
เออกับมึงเนี่ยน้องมึงกูสู้ไม่ได้กูจะสู้เอาคนที่สู้ไม่ได้
ได้ครับ
มาเด้ เฮ้ยแจ็คมันเอาไว้
ครับ
เช็คเอาอ่ะเช็คเอาอ่ะ
เฮ้ยเก่งนี่หว่าเรียกอะไร
64
แจ็คก็ได้เลยก็ได้
เอาจริงแล้วนะมาเดี๋ยวมา เฮ้ย
ไอ้แจ็คยืดตัวไอ้แจ็คยืดตัว
เดี๋ยวมาแป๊บ
ยืดละไอ้แจ็คแม่งยืดแล้วเนี่ย
โอ้โห เมื่อวานมึงไม่เห็นเหรอมันจะบอกพวกกระดาษ
อาตี๋ต้องยืดบ้างแล้วอาตี๋อ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเอาจังวะ อุ้ย ผมต่อยไม่ไหวครับตาลายแล้ว เฮ้ยแจ็คเก่งขึ้นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงฝึกมาแป๊บเดียวมึงเก่งเลยอ่ะ
ฉันมันแย่ไป ความรู้สึกของเธอฉันยังไม่สนใจนี่เป็นความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่จะเสียไปไม่แค่รู้ฉันได้เข้าใจความรู้สึกอันนี้ก็เสียเธอไป ฉันก็รู้ตัวเองว่าตอนนี้ฉันไม่เหมือนเดิมแค่ได้อยู่กับฉันในวันที่ฉันไม่เหมือนเคยขอแค่ที่ฉันได้เพียงเป็นคนที่เหมือนเดิมคนนั้นแหละที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้เหมือนเดิมฉันไม่ควรจะหัวตาย ใจของฉันมันพังสลายในตอนที่หายไป นี่โอกาสสุดท้ายก่อนที่ฉันจะเสียไป ฉันไม่ควรจะเคว้งในตอนที่ฉันไม่มีเธออยู่ขอโอกาสสุดท้ายฉันได้ลองได้พิสูจน์ฉันจะไม่มีวันไม่ได้จะรออยู่ที่เคยอยู่
Everything is gonna be go bye. Anyway,
ไม่หลุด
ก๊อตอยู่ป่ะก๊อต
ฮะว่าไงเพื่อน
ขอเนื้อหน่อยเพื่อน
เสียงกับไม่จริงที่ไหนวะ
ได้เลยครับ
281ครับเพื่อน
เชี่ยที่ถึงกับตะกินแม่งมา
โอ้ลุงโหด
มึงเก่งขึ้นแล้วกูสู้มึงไม่ได้แล้วไอ้ขอลองกับน้องมึงบ้างดิขอลองบ้างกับน้องมึงบ้างดิ
คนไหนครับลุงคนไหน
คนไหนกันได้
เลี้ยวเจอยู่ที่แก
เออมึงไปคิดเออมึงต้องไปคิดได้จบโอเค Golden Chain Golden Saturday เย่เย่ มึงคนหรือตัวเหี้ยเนี่ยฮะ
เชื่อได้หมัดเตะว่ะ
จริงจริงน้องจริงจริง
แบบ
พี่โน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 มีคนมาพี่โนพี่โนพี่โนสตาร์ทรถสตาร์ทรถพี่สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
281ครับลุง281 281
281
มาแล้วมาแล้ว ไปเรียมไปเรียม
พร้อมครับ
ขอลองใหม่เดี๋ยวขอลองใหม่เป็นคลาสสิกนะขอลองคลาสสิกคลาสสิก ขอลองคลาสสิกคลาสสิก
นักมวยลุงอยากต่อยด้วย
โอ้ยเชี่ยมันต่อยไวจัดเลยอะ
เพลงปลุกใจ
เชี่ยมดูขามันแข็งจัดเลยกู
เข้าบ้านเลย
ต่อยเดียวครับ ต่อยทั้งวันทั้งคืนนะกูพิง
โอ้ยเชี่ย เชี่ยหมอตายกูลืม เฮ้ยได้ว่ะ
เรารอ
ID 317ครับลุง
317ขอลองใหม่ขอลองใหม่ เข้ามือละเริ่มเข้ามือละ
ลุก
ใช้ R ละ โอ้ยสัตว์
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเขาสวนได้ไงวะเชี่ยโคตรไวเลยนะ เนี่ยเขาสวนได้ไงวะเชี่ยประเด็นอ่ะอุ้ยเชี่ยอย่างไวเลย เชี่ยทำไมกูต่อยหลุดปะ เชี่ยอย่างไวเลยสัตว์หมัดแม่งโคตรพุ่งอ่ะ เชี่ยหมัดแม่งพุ่งจังวะ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ เชี่ยหมัดแม่งพุ่งมากอ่ะ ดูดิ
ดูจากทรงว่าน่าจะโดนโถมอ่ะ
ต้องบอกให้หมอไม่ต้องแทงอ่ะหมอไม่ต้องชุบอย่างเดียวหมอไม่ติดแทงมาหน่อย มันติดแทงไงเลย
แต่ปิ้งเนื้อทิ้งไว้หน่อย
อุ้ยเริ่มได้แล้วว่ะเริ่มละเริ่มละ
ถ้าหมอตายจบเลยบวก
เฮ้ยมาเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว
ต้องหมอ
เริ่มเข้ามือแล้ว เข้ากับเฮียอะไรสัตว์เข้าตีนเขาดิ ไม่ติดรถ
โอ้กูหมาอยู่แล้วกูจะต้องตีอะไรกูแพ้12กูแพ้ไปแล้ว
สัตว์เอ้ย
พลาดแล้ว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 
พลาดแล้ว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 
พลาดแล้วพลาดแล้วน้องพลาดแล้ว
เฮ้ยบัตรเดียว
ลวก
สุดสุดพี่ตี
บอกแล้วกูสุด
เก่งจัด
ถ้าจะเก่งจริง ๆ ต้องเก่งแบบนี้เว้ย
พี่ตีทำได้ไงวะ
เออ
ต่อยกันหน้า
เชี่ยมึงผัดพุ่งจริงว่ะ
ใช่อยู่แล้ว เด็ก12ยังโดนกูต่อยร้องมาแล้ว นี่แหละถือว่าเก่งจริงถ้ามีใครทำได้กูนับถือเป็นโนหนึ่ง
อ๋อเวลาเขาโดนต่อยเขาจะโยกเลยเว้ย
อ่ะมาดิมาดิมาดิ
อ๋อ เข้าใจละ ไอ้เชี่ยเดินไปได้อีกแล้วไอ้สัตว์โอ้ย มาก็แตกหน่อยขอก็แตกหน่อย
ไม่เป็น
ก็แตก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 
จะกลัวไปจะกลัว
อย่าเข้ามาใกล้
จะกลัวมาจะกลัว
เชี่ยคือขอเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันเอาหมัดเร็วใส่ผมไหม
พวกมันมาแล้ว
เชี่ย ตาย เอ้ากดผิด เดินได้ปะ
ได้ครับลุง
โอเคโอเค จากกัวแก้ตัวบ้าจากกัว
เล่นไม่เต็มครับลุง
โอเค เดี๋ยวปะ เฮ้ยเชี่ยจากกัวแม่งแบบว่าต่อยแบบว่าไม่ให้แบบ สวนเลยอ่ะ คือแบบว่าไม่ให้เกาะแตกแบบยับเลยอ่ะ เชื่อแบบ แม่ง ต่อยเร็วจนแบบว่า เชี่ยดึงหมัดช้าด้วย เชี่ย เฮ้ย แป๊บเดียวอ่านเกมออกแล้วอ่ะ เชี่ยแบบเกมเดียวจับทางออกเลยอ่ะไอสัตว์ว่าเราเล่นยังไงอ่ะ เชี่ยมันอ่านเกมไวจัดอ่ะ โอ้โห สัตว์ เขาเล่นหมัดเร็วออกหมัดโคตรไวเลย
เอารถมาขับหน่อย
เขาล็อกไว้แล้ว
โอ้โห เร็วจะด้วย
เฮ้ยเจาะยางเจาะยางเจาะยาง ตั้งแต่โคตรง่ายอ่ะ
เหมือนเขาจะเข้านะมีข้างรถมาข้างนอกนะ
เออ
เฮ้ยมามีใครมา
ข้างหลังอะหลังบ้านเห็นปะ ตรงแยกอะ
เอามาดีเอามาดีเอามาดี
มีคนมาครับลุง
โอเค